กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะอ่ะวันนี้นะคะเราก็มาพบกันที่ช่องยับแน่สล็อตอีกแล้วนะจ๊ะอ่าทุกคนเป็นไงกันบ้างครับสบายดีกันนะจ๊ะมาวันนี้เราก็มาพบกันที่ช่องยับแน่แล้วนะจ๊ะวันนี้จัดงบกันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทไล่เบ็ดที่ห้าสิบนะครับทุกคนนะมาไม่ผู้ชารีรอเรามาเริ่มกันเลยนะ ขอเล่นห้าสิบสักถึงร้อยเดียวพอนะถ้าไม่ได้จริงๆนะทุกคนนะ ก็ใครที่ผ่านมาแล้วนะครับทุกคนครับก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกับช่องเราด้วยนะครับส่วนคำเตือนคลิปนี้นะครับน้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีช่องเราไม่แนะนำให้ทำตามอย่างแน่นอนเด้อจ้าโอ้โห พอไปแล้วเดี๋ยวมันเข้ามาเลยนะโอ้โหสิบห้าบาทไล่มาแล้วดอกนี้ บอกคือแล้วทุกคนบอกคือแล้วบอกคือแล้วมาไล่ไปที่สองบาทกันเลยนะจ๊ะทุกคนนะ โอ้โห วันนี้ก็รอบแรกก็ซ้ำไปที่ Lucky Ne ko ก็ถือแตกปังแตกหนักกันเลยนะทุกคนนะมารอบนี้เรามาต่อที่ Lucky Ne ko เช่นเดิมเช่นเคยนะจ๊ะทุกคนนะ โอ้โห ไหลกันยาวๆกันก่อนนะจ๊ะทุกคนโอ้โหชูชีเต็มคำหนักๆน่าจะยังไม่เข้ามานะ กลองยังไงโอ้โห รางวัลก็ตัวเรารู้เรื่องเลยนะจ๊ะ รันมาแล้วแรกนะจ๊ะรันมารอบแรกนะจ๊ะทุกคนนะ รันมารอบแรกหรูๆปังๆมันๆกันเลยนะคะทุกคนนะ หรูๆปังๆมันๆกันเลยนะจ๊ะทุกคนนะ แรงเลยนะทุกคนนะ ต่อไปที่เงินรางวัล super mega ที่สองร้อยสี่สิบบาทนะครับทุกคนนะ ไหลกันเรื่อยๆกันก่อนนะจ๊ะใบพัดมา อันนี้ก็เรื่อยๆกันก่อนนะทุกคนโอ้โหเต็มกระดานมาตัวคูณเข้ามาที่คูณหกจะไปสองร้อยแปดสิบเก้าไหลมาไหม โอ้โหดอกนี้รู้เรื่องกันเลยนะครับลั่นมาอีกแล้วสับๆมันๆกันเลยทีเดียวนะคะทุกคนนะ สับๆมันๆกันเลยนะจ๊ะทุกคนนะทีเดียวรู้เรื่องกันเลยนะจ๊ะโอ้โห สุดซะเหลือเกิน ลดลด ต่อไปที่เงินรางวัล super mega ที่สองร้อยแปดสิบเก้าบาทยี่สิบสตางค์นะจ๊ะทุกคนนะ เอายังไงอะ ซูชิเต็มคำเจ็ดสิบสองบาทไล่มาแล้วดอกนี้ ตอนโตด้านมาแต่ที่เจ็ดสิบสองบาทนะครับเมกะ ก็เริ่มได้มาแล้วนะ ขอทวงบัลลังก์คืนหน่อยมาสี่สิบไหลมาก่อนอีกสิบบาทค่อยไล่เพิ่มนะทุกคนนะทุกคนนะ โอ้ อย่าเกลือนะอย่าเกลือนะ เอา พอปรับบิดไม่เข้าเลยนะทุกคนนะ ให้แมวเนี่ยพอเจอกันแมวเจอกันนะทุกคนนะวันนี้นะ นาจีซิกขวาซิกซ้ายซิกซ้ายซิกซ้ายขวาโอ้ยงงไปหมดแล้วทุกคน จีมาแล้วนะหน้าเอโอ้โห เกือบจะเข้าแล้ว เอาเกลือแล้วเด้อ เกลือแล้วเด้อทุกคนเด้อ อ๋อเนี่ยทุกคนเป็นงี้แหละพอปรับบิดขึ้นไม่ขึ้นให้นะ ยังไงอะสถานการณ์เริ่มไม่มาแล้วนะ สถานการณ์เริ่มจากตึงเครียดแล้วนะ ยังไงเอ่ย ปรับเทอร์โบกันเลยปะ เอาพอปรับเทอร์โบมันมาน่ะมันเข้าอ่ะทุกคนนะ พอปรับเทอร์โบมันเข้าอ่ะทุกคน อะไรก่อน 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 เออช่างมันมา เข้าให้แล้วก็ดีแล้วปาจะไปที่เราก็ตัวหกร้อยเก้าสิบนะจ๊ะ พอฉันมาทุนสูงนี่ไม่เข้าให้นะทุกคนนะ โอ้ย เอามาเห็นปะ มาสามร้อยแล้วนะ วายมา อ่า สวย จัดไปครับทุกคนสามร้อยมาอีกแล้วโอ้ย พอปรับเบ็ดไม่ขึ้นเนาะโอ้โหอะไรก่อนเนี่ย ยังไงนะ จัดไปที่เงินรางวัล super mega สามร้อยหกสิบสองบาทสี่สิบสตางค์นะจ๊ะโอ้โห สามแปดแปดมา ตอนโตร้านมาแต่อีกแล้วสับๆกันเลยนะครับสามร้อยแปดสิบแปดมา เอาดิเอาดิพอปรับไปสี่สิบเริ่มจะตึงเครียดนะ มันมาให้สักทีไหม นะเห็นไหม พอปรับเบรกมันไม่เข้าให้เลยนะ มามา มามาแล้วมาแล้วจัดไปเก้าสิบบาทจ้ะ เอาไหลมาจ้ะ แซลมอนจากสี่ร้อยแปดสิบมาลั่นมา โอ้โห หน้าพันจะเข้าไหมเต็มกระดาน สามพันสี่ร้อยแปด บาท หนัวเลยนะทุกนะ มาสุดติ่งกระดิ่งแมว ซับเวอร์ซับเวอร์ซับเวอร์เหอะ อ่ะโอเคครับจัดไปที่เงินรางวัล super mega ที่ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาทกันนะครับทุกคนนะ ไหลมาเรื่อยๆกันก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ยังเริ่มเกลืออยู่นะโอ้โหนาคีเข้ามาแล้ว วาย อะไรมาแซลมอนด้านบนนี่ เกือบจะเข้าแล้ว ขอเลือกปักเทอร์โบก่อนนะทุกคนนะ นาคีเอาลงมาดิเอานาคีลงมาดิ อ่าสุดโอ้ยห้าร้อยเจ็ดสิบหก หวานเจี๊ยบ โห โห แรงเลยแหละ แรงเลยแหละ จัดไปครับที่เงินรางวัล super mega ที่ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง โอ้โหจะแตกจะแตะหลักหมื่นแล้วนะคะทุกคนนะ ไหลกันมายาวๆกันเลยนะจ๊ะทุกคนนะ สวย หลักหมื่นจะแตะเข้ามาเลยนะทุกคนนะ มา เจอจอย มันก็จอยเกินทุกคน จอยเกินดูหลัก bet ก่อนนะดู bet ก่อนนะ มันจะเข้าให้ไหมก่อน นะ มันจะเข้าให้ไหมก่อน ขอก้อนโตก้อนนี้แล้วก็จะพอแล้วนะทุกคนนะ ทุนห้าร้อยอะไรมัน แตกดีขนาดนี้นะทุกคนนะ อืม ตัวคูณมาเฉย นั่นนี่แน่ นี่แน่ เอามาทุกคน แตะหมื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก็พอได้ ข้าวโอชิเนะ ชาบูชิอะไรประมาณนี้ทุกคน <laughs> เนาะ จัดไปที่เงินรางวัล super mega ครับที่ห้าพันสี่สิบ อ่า อามานั่นเจมาที่คูณหกเก้าสิบดอกนี้นั่นมาตกคูณเข้ามาอีกสองดอก สิบบาทห้าสิบอะไรก็ว่ากันไป เอา เอา พอแล้วด้วยนะพอแล้ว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  ฮะ ฮะ ทุกคน โอเค โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค กลับไปที่เงินรางวัล super mega สี่หมื่น สองพันเก้าร้อยแปดสิบนะครับโอเคเป็นไงกันบ้างครับคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปแล้วนะครับเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามีกิจกรรมดีๆใหม่ๆเราเจอกันอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย